แค่เนี้ยที่บ้านเราเขาไม่ต้องจับมือกันหรอก
โอ้ ไปถือสาอะไรนักหนาเรามาเหอะจะได้ไม่ต้องออกแรง
ขอใจนะนาย
ไม่เป็นไร เฮ้ย
นาย นายรู้ไหมว่าสูงกว่าป่ามีอะไร
สูงกว่าป่านะมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็มีจักรวาลแล้วมีพอดี
มีสินายมีดาวมีเทวดา
เทวดาเธอเคยเห็นเทวดาเหรอ
แล้วนายเคยเห็นโลเหรอ
อะไรนะเธอว่าไงนะลม เธอพูดถึงลมใช่ป่ะ
โลมาที่พาไปพามา
อ่าใช่ลม
เทวดาก็เหมือนโลมาแหละถึงจะมองไม่เห็นนะนะแต่ก็มีไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนเราก็มองไม่เห็นใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราทำความดีนะไม่ว่าจะนอนที่ไหนเทวดาก็จะรักษา
นี่ ถ้าอย่างนั้นนะเทวดาองค์ไหนก็ตามที่เขารักษาเธออยู่อะ เธอช่วยบอกให้หน่อยนะว่าให้มารักษาฉันด้วย
เฮ้ยไม่ได้หรอกนาย
อ้าว ทำไมกันนะเมวดีเทวดานี่เขามีแบ่งว่าของใครของมันด้วยเหรอ
ฮะเทวดารักษาผู้หญิงกับผู้ชายพร้อมกันไม่ได้
แปลกดีเหมือนกัน ไหนทำไมล่ะ
ก็ถ้าใช้เทวดาองค์เดียวกันนะ
อืม
เราต้องเป็นผัวเมียกันสินาย
เฮ้ย
ขอใครขอมานะนาย เรายังไม่อยากเป็นเมียนายหรอก ไม่เห็นวี่แววขออะไรเลยเนาะ โอ้แม่นาย
นกตัวน้อยล่องลอยในนภา หล่นทลา มาจากขอบฟ้าใด บินเจ้าบิน จะบินไปที่ใดบอกได้ไหมทำไมไม่กลัว หลงทาง ฉัน
นาย นายตื่นเถอะ หาอะไรกินก่อนจะได้ไปหาสองคนนะ นาย นายตื่นเถอะ อุ้ย โอ้ย นายสงสัยนายจะจากไข้แล้วล่ะ
เอาน้ำ
ฮะ
น้ำกินหน่อย
อ๋อเดี๋ยวนะ
ขอ อีกนิดนึงสิ
ไม่ได้นายกินได้ทีละจิ ถ้ากินมากๆนะเดี๋ยวอ้วกออกมาหมด
กินอีกนิดนึง
โอ้ยอีกเดี๋ยวค่อยกิน พอก่อน
โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว เอายาในเป้ให้ฉันหน่อยสิ
โอ้ค่ายปากกับยาฝรั่งไม่เคยหานาย
อะไรก็ไม่ได้ เอาเถอะนะ
ฮะ
อ่ะ อยู่ในกระเป๋าข้างเป้เร็ว
เหรอ
เดียนว่านะคะใบนี้เหมาะกับคุณพี่ที่สุดเลยล่ะค่ะ
ใบไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอคะเนี่ย
โอ้ย เล็กๆก็จะใส่พอที่ไหนกันคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเอ่ยมือถือเอ่ยขนาดนี้นะคะเหมาะที่สุดเลย
เอาก็เอาค่ะ
อ่า
พี่เชื่อคุณลื่นฤทัยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ จริงๆคุณพี่ถือใบนี้เหมาะจริงๆค่ะอ่ะหนูจ๋าจัดการจ้ะ
เหรอคะ
ค่ะเลือกลิงขอบคุณค่ะ โอ้คุณอั๋นอ่า
สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีค่ะเข้ามาข้างในก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับข้างนอกดีกว่าครับ
อ๋อจ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ
เออ คุณน้าพอจะทราบเรื่องคุณหวานใช่ไหมครับที่จะตามนายเผาเข้าป่าไปอ่ะ คือผมว่ามันอันตรายไปหน่อยครับคือคราวก่อนเนี่ยผมไปก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดอยู่แล้วครับ
เนี่ยนะน้าก็ไม่สบายใจเลยนะจ๊ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะห้ามก็ไม่ฟังนี่จัดข้าวของเสร็จแล้วด้วยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้โหเลยฮะ คือผมเองเนี่ยก็ไปส่งข่าวให้นายเผาก็ทราบเรื่องแล้วครับก็เลยฝากมือถือไว้กับผู้ใหญ่บ้านทางนู้นไว้เดี๋ยวตอนค่ำๆผมจะโทรไปนะครับก็เลยอยากจะรบกวนคุณน้าช่วยถ่วงเวลาคุณหวานไว้สักนิดนึงครับให้ทราบเรื่องที่แน่นอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมนะก็ จะพยายามนะจ๊ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถ่วงได้แค่ไหน คุณอ่านก็รู้จักในหวานน่ะว่าหวงคุณเผาขนาดไหนใช่ไหมคะ
ครับ
เมวดี เธอทำอะไรมันเหม็นขนาดนี้
ก็ต้มยาให้นายสิ ความไฟคงร้อนไม่ค่อยสูงนะนะ ถ้าพวกมันผ่านมาหรือว่าจมูกมันดีอะเราคงลำบากแล้วแหละ
หมายถึงไอ้ลายเหรอ
ถ้าได้กลิ่นความไฟนะไม่ว่าเสือหรือช้างมันก็ไม่มาให้นายเห็นหรอกแต่พวกที่เราตามจับมาสิมันจะตามหาเรามั่ง เนี่ยเดี๋ยวยาเดือดนะนายก็กินซะจะได้หาย ขาดตัวยาสองสามอย่างนะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าต้องรอดู
ต้องฉันมียาของฉันเอง
กินแล้วหายไหมล่ะ
หายสิ แต่นี่ฉันเพิ่งกินไปแค่สองเม็ด มันก็ต้องรอให้กินหลายๆเม็ดก่อน
มันไม่มีแล้วล่ะ
ฮะ นี่ นิวดี เรายาฉันไปทิ้งหมดแล้วเนี่ย
โหนายมันไม่มีก็แปลว่าไม่มีสิเท้าได้
ทำอย่างนี้มันก็ฆ่าชัดๆเลยเนี่ย
ถ้าได้อยู่นั้นนายไม่ตายหรอก เนี่ยยาของพ่อเราใช้ได้นะขนาดคนที่ไปค่ายป้านะอ้วกมามีแต่เลือดดำๆอ่ะพ่อเราเนี่ยต้มยาอย่างเงี้ยใช้ได้เลย
เอายาฉันไปทิ้งที่ไหนฮะมิวดี